ครับพี่น้อง มื้อนี้พามาคอนฟืนนะพี่น้องเด้อ พามาคอนฟืน บ่มีเครื่อง ใส่ขวน นี่ครับคอนฟืน เผาถ่าน ช่วงนี้โควิด บ่มีมวยพี่น้อง ยามใดมันสิหมดโควิด นี่คือเครื่องมือเด้อพี่น้องเด้อ เลื่อย ขวัญ เจ้าน้อยเอาลงเตา อืม โอ้โห ตัดไปสองมือนะพี่น้อง ที่ ต่อไปว่าสิ เฮ็ดฟาร์มงัว นะค่อยๆเฮ็ดไปครับช่วงโควิด รายการมวยแต่ละหม่องนี่บ่ทันกลับมาเด้อพี่น้องเด้อ อืมออกแห้งได้จักหน่อย อืม พอดีไป ซื้อ ถังกิโล มาสองถัง คันเฮ็ดยาวมันสิเข้าบ่ได้พี่น้องต้องเฮ็ดสั้นๆเอาไม้น้อยๆเนี่ย เผาเป็นถ่านหมดครับบ่ถิ่มพอหน่อย อ่าเฮ็ดเล่นไปซ่ามวยมา คันใหญ่แน่นี่ก็ขวนเอาบ่ได้ ใส่เลื่อย กัดฟันยุ่มดากคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ออกแห้งเติบได้นี่ ใครอยู่ เลื่อยมันคม ฝากติดตามรายการคุยนอกสังเวียนนะเด้อพี่น้องเด้อทาง เพจตามกระแสมวยไทย ทีมงานครูตั้ม ศักดิ์มงคลผลิตรายการผมเหยี่ยวดำมวยสยามดำเนินรายการครับจันทร์ฮอดศุกร์ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณไปจนฮอดสิบสองนาฬิกาชั่วโมง เอ่อประมาณชั่วโมงนี่แหละ ลำบากครับ ช่วงนี้เจอโควิดมีหยังเฮ็ดเฮ็ดไปก่อนพี่น้อง สู้ตัว ฝากติดตามช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามน้ำเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์น้ำแน่ อันนี้มันเป็นไม้ เขาเอิ้นยอดกระทกโลกเนาะบ้านบ้านเฮาเขาเอิ้นกระทกโลก มันยอดมันคล้ายๆยอดผักหวาน อันนี้ไม้บักมัง นี่ทางหลังแม่นมัดครับ ค่อยๆถางออกเดี๋ยวจะเฮ็ดฟาร์มงัว ลูกชายว่าสิให้เลี้ยงงัว ซื้องัวมาให้เลี้ยง ว้า ลูกชายลูกไผ่ว่าจะซื้องัวให้เลี้ยงก็เลยต้องมา ทีละเฮ็ดให้มันแปลน เออออกจากรายการ ช่วงประมาณเที่ยงเศษๆเอาน้ำให้งัวเรียบร้อยกับมาพี่แล้วนี่ อยู่หัวอยู่สวนที่ช่วงโควิด บ่ได้บ่ได้เดินสาย เออ เป็นถ่านเบิดได้พี่น้องนี่ เป็นน้อยในๆนี่ก็เป็นถ่านเนี่ยถังกิโล ผมซื้อมาจากไอ้ ทางออกไปอำเภอวารินสองถัง เขาห้อง สองถังถังละหกร้อยห้าสิบ ก็เลยต่อเขาเหลืออยู่ถังละหกร้อยพันสอง เออ แต่ว่าให้มันแห้งก่อน เรื่อยไปเรื่อยๆ อันนี้ไม้บอกมั่งเด้อเป็นถ่านที่ดีเลยพี่น้องนี่บ่เป็นของถิ่มนี่เป็นถ่านดีแห้งได้มากมั่ง เลื่อยยาวบ่ได้พี่น้องเลื่อยสั้นๆ สำก้อนถ่านพอดีพอดีเลย โอ้ กำลังเหนียว มันไม่ตายหมาด เฮ้ย ฝากกันด้วยพี่น้องเด้อรายการคุยนอกสังเวียน จันทร์ฮอดศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ เห็นในข่าวว่ามวยช่องเจ็ดกลับมาถ่ายทอดวันอาทิตย์ ที่เจ็ดนี่แหละ ถ้าพี่น้องอยากคู่ข้อมูลเด้อเอาไป เชียร์มวยตู้มวยทีวี นะช่องเจ็ดอย่าลืมติดตาม เพจ ตามกระแสมวยไทย นะเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณไปจนถึง สิบสองนาฬิกาผมจัดรายการ คุยนอกสังเวียนแล้วก็เอาข้อมูลของ มวยหูรูดเจ็ดสี เอามาเป็นทัศนะให้พี่น้องเอาไปพิจารณาหน้าจอตู้ อย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ไอเฮียสมาน สอสมานกาเมนไอเฮียสมานบุญย่อเราสนับสนุน แล้วก็มีปุ๋ยนกปากหางสนับสนุนนำ อ่ามี อะไรแน่ล่ะมี คลินิกนายแพทย์วีรชน คลินิกหมอสุทัศน์ โรคริดสีดวงนี่เบิดปัญหาเลยพี่น้องเที่ยเดียวเลย สุทัศน์การแพทย์แล้วก็มี อุปกรณ์มือถือสตาร์เทค นะอุปกรณ์มือถือสตาร์เทค ค่ายมวยศิษย์ยกขาวในหัวสุวัสดิ์จินประชา แล้วก็มี คมแสงจะค่ารถตู้ทั่วพาไปเที่ยว อย่าเริ่มด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะเริ่มอาทิตย์นี้แหละ ข้อมูลของมวยหูรุดเจ็ดสี ช่องเจ็ดประเดิมรายการแรก อืม แต่ว่ามวยภูธรนี่เห็นได้ข่าวว่า พี่นักบินเปรมชัยเพิ่นจะจัดยี่สิบ ห้ายี่สิบหกบ่อยู่อำเภอ เขื่องในอุบล มวยภูธรได้ยี่สิบห้ายี่สิบหกกุมภาพันธ์สองนัด อยู่สวนอาหารมณีบ้านสวน แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเลื่อยให้มันจบก่อนพี่น้องไง เพิ่มพลังจังหน่อย เอา เลื่อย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  เออ ประหยัดน้ำมันพี่น้อง ตามมาออกกำลังกายไปได้ตัว เออ ไม่ตายหมาดมันก็เหนียวเลยวะ มากมัง สุดยอดเลย ใส่สองท่อนพอดี เมือง อ่า เอา พ่อกันพี่น้องเดี๋ยวเศร้ากินน้ำจะข้าวกันพี่น้องเอ้ย เออเศร้ามีแห้งเศร้ามีแห้ง เศร้ามีแห้ง เอา เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนพี่น้องกินน้ำก่อน พี่ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวพี่น้องอนาคต จะเฮ็ดฟาร์มงัวได้บาดนี่ ใส่ชีวิตแบบบ้านๆได้บาดนี่เอ้า ทีมไทยครับ บรรยากาศ พี่ละ ปล่อยน้ำใส่หญ้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ คลิปนี้ลาแล้วครับลาแล้วครับสวัสดีครับ